ตอนนี้ก็ อีก5 นาทีกำลังจะ6 โมงนะคะ ข้างนอกยังมืดตื้อๆอยู่เลยอะ แต่ว่า เราต้องรีบลุกขึ้นแล้วไปขึ้นภูป่าเปาะกันค่ะภูป่าเปาะต้องไปแต่เช้ามืดนิดนึงนะคะ เพื่อ ให้ทันหมอกค่ะไม่อย่างนั้น จะอดเห็นภูเขาไฟฟูจินะคะ ป่ะ นี่เป็นกระเป๋าเสื้อพวกแขนยาว อันนี้เสื้อใน ต้องใส่ไหม ต้องใส่แหละ อันนี้เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น เลือกไม่ถูก จะสว่างแล้วนะอดว่าจะทำอะไรอยู่เธอต้องรีบแต่งตัว พร้อมลุย ปรากฏว่าภูป่าเปาะปิดนะคะ ก็ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนแผนค่ะ เปลี่ยนไป จุดหมายต่อไปก็คือแวะตรงผาหินงามตรงคุนหมิง ก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะคะ ยังไม่มีคนมา น่าจะเป็นคนเดียวในสวน ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยนี่ค่ะถึงแล้ว โอ้ยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย ทัวร์ไกด์ของเราวันนี้ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาดี ไปทางไหนดี มันเป็นแบบ มันลึกลับซับซ้อน ไปทางไหนต่อคะไกด์ <laughs> มันรกนิดนึงนะคะ อ๋อทางนี้ เมื่อกี้หัวชนไปทีนึงแล้วนะคะมัวแต่อ่านป้าย ไม่รู้ว่าปีนข้ามไปได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่เราจะลองลอดไปดูก็แล้วกัน ไป อุ้ย นี่อีกด่าน เมื่อกี้อ่านป้ายเขาบอกว่า คาดว่าเมื่อ ก่อนเนี่ยหลายล้านปีก่อนเนี่ยมันเป็น รอยต่อ ทวีปของใต้ทะเลนะคะ ดูดิ เขาวงกตจริงๆ ถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ อากาศดีมากแล้วก็ยังเช้าอยู่นะคะ แถมยังเป็นคนเดียวที่จุดชมวิวตรงนี้ เป็นคนเดียวบนภูเขานี้ ปัญหาคือว่าเดินมาตามทางออกแล้วก็ มันไม่ได้มาออกทางเดิมแล้วก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนต่อ อันนี้ก็เป็นทางออกที่เราเดินออกมานะคะ แล้วก็จะมาเจอกับถนนตรงนี้ค่ะ เลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวานะคะ เมื่อกี้เปิด Google Map ดูแล้วนะคะ น่าจะเลี้ยวซ้ายค่ะ บอกว่าประมาณ 550 เมตรนะคะ เดินประมาณ 7 นาที ก็เชื่อ Google Map ค่ะ จุดหมายต่อไปก็คือ แก่งคุดคู้ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาวแล้วนะคะ ก็ มีเรือจอดอยู่ค่ะ เราสามารถ นั่งเรือไป ล่องชมวิวแม่น้ำโขงได้ด้วยนะคะ มันสะดุดตาตรงนี้ค่ะ ของโปรด สงสัยจะต้องโดนค่ะ ต้องนั่งกินที่นี่แล้วล่ะค่ะ นั่งกินกับพื้น รอกุ้งเต้น
อืม ก็สามเดือนแล้ว เนี่ย เรียนวาดเป็นไหม
ดึงมันยังป่า
ก็ปีไม่ที่ต้องตูผลนะ
ไปสองคำได้หมุนน่ะ โยมแท้ ให้แขนค่ายแท้วานเนาะ
ปากแข็งนะ ที่กินเบิร์กเบิร์กป่าโคเวท ป่า
Ooh, I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. นี่ก็เป็นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะ เราก็อยู่ที่หน้าทางเข้าค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ เขาก็ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์ข้างบนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมากางเต็นท์ตรงก่อนถึงทางเข้าอุทยานนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราถึงจะขึ้นไปดูบรรยากาศตอนเช้าของภูเรือกันค่ะ ทั้งลานนี้ เป็นของเขาคนเดียวไม่มีใครเลย บรรยากาศดีเงียบสงบนะคะ เสร็จแล้วอาณาจักรของเขาคืนนี้นี่ค่ะ พร้อมอาบน้ำทำอาหารนะคะ